อะไรนะลูก แกะ จะแกะปูเหรอ แกะปูแล้วปูจะไปอยู่ไหนล่ะลูก ปูไม่มีที่ไปนะ
แหล่แหล่
ถ้าแกะปูแล้วปูไม่มีที่อยู่นะลูก <laughs> บอกเขามาแกะปู ปูหนาว ปูหนาวลูกปูหนาว ปูไม่มีที่อยู่
เต้น กับกระป๋องสีสวยดอกไม้เอา ยังไม่มียำนำ ขั้นแถวยาวดูขั้นแถวขั้นแถวยาวดูเร็ว
<laughs> ใส่เลย ใส่เลย ไปใส่ให้แม่ไป ใส่ให้แม่ด้วย ใส่แม่หน่อยไปนั่นแม่ไหวแล้วนั่น ไปใส่ให้แม่เลยคล้องให้แม่เลย คล้องเอาคล้องไปหัว
คือว่าอยากให้อายไป
เอาใส่เอาใส่เอาเอาใส่หัวเลย เอาใส่ให้ย่าไปให้ย่าเร็ว เสร็จแล้วเปีย
อ้าว
<laughs>
ไม่ไม่ไม่
อ้าว
ว่าแต่ก็ยังจับปลาคอมาจับไปเชิงใส่มือไว้จังได้จังอยู่บ้านกัน
ซึ่งตากแดดร้อนๆเนาะหมู่วานกับว่ามื้อนี้ก็ถือแอร์มันก็สินั่นล่ะเนาะ
อืม ไม่ไหวเลยใช่ไหม
เฮาอ่ะ อันบ่ได้แข็งแรงปานนั้น
หนูไม่ได้เก่งเลยใช่ไหม
เออตาแม่
<laughs>
ตาแม่นั่นแหละ พ่อชื่อบอยสิริ สิริ สิริหยัง ฮะ เต้ เฮ้ยคนบ่มีพอ
โอ้ยบ่มีพ่อเป็นบ่ คนไหนไม่มีพ่อ
ไปไหน ไปไหนลูก
ไปใส่
หนูจะไปไหน อืมไปเซเว่น
ไปได้เป็นแล้ว
เซเว่นจังได้ เซเว่นบ่มี
<laughs> ไปชวนย่าหนูน้อยย่าไปเซเว่นไป <laughs> เออไปเซเว่นเหรอลูก
คุยกับแม่ก่อน
โอ
เอาเต้น้เต้นเต้น
เต้นเต้นกับแม่กับเต้นกับแม่ก่อนแม่พาเต้นนั่นเห็นไหม
เซเว่นเหรอเซเว่นอยู่ไหน
เฮ็ดเฮ็ด
ไปกรุงเทพแล้วผ่านไปเซเว่น
เฮ็ด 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 เฮ็ด
หน้ามันเบิกเงินไปเลยเนี่ยมันเข้ามาแปด12 บาท
คนไหนทั้งสองอย่างพร้อมรถคันนั้นเท่าไหร่10 ล้อที่ไปเฮ็ด จังส่งรายละเอียดมา
อะไรก็
จังส่งรายละเอียดมา
อ๋อค่ะ